เฮ้ยทำได้ไงเนี่ยจันโดเฮ้ย
ชิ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 
เฮ้ย
อยู่กับบิ๊กสุรินทร์นะฮะ
ยามแดดร่มลมแผ่ว
กันหลอกทำไม
วันนี้เป็นวันหยุดของทีมงานนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวบ้านของอาจารย์ตูมตามหรือนักร้องสมาชิกในเซเรนทีมของเราครับ พี่ตูมตามเติมเต็มนั่นเองครับ อยู่ที่อำเภอสังขะนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนี้เขาเรียกว่าทานน้ำไหลทับทิมสยามครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับพี่น้องครับ
ผ่าน สวนยาง
อาจารย์
ป่ายางเยอะมากเลย
ไม่มีสัญญาณเลยครับ
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีด้วยนะครับ
ไม่มีเกลียงเลย
แปลว่า
เกลียง
แปลว่าบ่งบอกว่าเราเข้ามา สู่ช่วงของ ความลึก โอ้ทางนี้เลยนะครับ
เห็นรถขวบ
นี่เป็นรถเก่ง
ต้องออฟโรดพี่ชัยเนาะ
รอบก่อนพวกหนูเอารถเก๋งมา
อ๋อแต่มันมีทางให้ขับอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงครับ
เราใช้หมกเลย
เข้ามาลึกเลยครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว
คลิงบอยา
โอ้โห วันนี้ดีที่ได้รถของพี่โกเมนมานะครับ
พี่กำนันนก
พี่กำนันนกของเรานะ
จะหนีเข้าป่า
เออนี่เข้าป่านี่จะข้ามชายแดนไปกัมพูชานะครับผม
เส้นทางธรรมชาติ
อยู่ในเมืองมันวุ่นวาย
ที่โดนที่โดนจับไปเพราะตัวนั้นตัวปลอมนะครับ
นี่เอามาส่งใช่ไหม
เอามาส่งเอากำลังเอามาส่ง
อันนี้เป็นป่า ทานน้ำไหลทับทิมสยามนะครับ
เดินทางมาอย่างทุลักทุเลครับในที่สุดเราก็ถึงจุดแรกของทานน้ำไหลทับทิมสยามนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็น้ำเยอะหน่อยครับหรือใครจะเคยมาในช่วงของหน้าหนาวก็น้ำจะน้อยกว่านี้นะครับแต่เที่ยวได้ทุกปีครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหลากมากก็อาจจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นถนนหนทางที่ยังไม่ได้ถูกการพัฒนาครับยังคงไว้ซึ่งความเป็นป่าไม้นะครับเดี๋ยวเราจะขนของเข้าไปข้างในนะครับในอีกจุดหนึ่งครับบอกว่าจุดนี้เป็นจุดตั้งแคมป์ที่สวยมากเลยครับเราสามารถนำกับข้าวหุงหาอาหารไปนั่งทานกันได้นะครับที่ทานน้ำไหลนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
แต่ซารู้ไหมความจริงใจหากใครเกินตรงตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เคินตามแบบฉบับเสราะกลาง
สาวได้มาทักพี่มักถูกคักอกแต่งตัวมาซอโซกับรถน้องเอ๋ยซบอกนุ่มขา พี่มันดำทำแต่นาไอ้ที่ลุยกล้าน้องบอกรวยช้าพนมรุ้ง ก็ได้แต่รอ รอ รอ
ก็ได้แต่รอ รอรอ
กีตาร์ร้องเพลงรอ ซีซอให้เพื่อนฟั อายุ
ก็ได้แต่รอรอรอ ก็ได้แต่รอ รอรอดีดกีตาร์ร้องเพลงรอซีซอให้ควายฟัง
อายุ พี่โซให้ควายฟังก็ได้ครับพี่น้องครับถ้าน้องไม่ฟังนะ อายุ
แต่วันนี้ไม่มีซอนะ
ไม่มีโซครับเสียดายเสียดาย
ฮิ
ฝากซิงเกิลล่าสุดที่เราจะลังจะทำด้วยครับเพลงนี้เลยครับหนุ่มร็อกกราวครับผม
ฮิ อ่า โอ้
คำตอบคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัด
คนใต้ เดี๋ยวคนใต้
บรรยากาศของที่นี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดคลาสสิกและธรรมชาติที่สุดครับแต่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปเล่นอินเทอร์เน็ตข้างในป่าคงไม่มีให้ครับเพราะว่าสัญญาณถูกตัดไปตั้งแต่เราเริ่มเข้าป่าแล้วครับเหมาะกับการไปพักผ่อนและก็พาครอบครัวไปทานข้าวริมแม่น้ำตกแบบนี้นะครับริมธารน้ำไหลแบบนี้นะครับบรรยากาศและอยู่ไม่ไกลครับเป็นสถานที่ที่อยู่อำเภอสังขะหมู่บ้านทับทิมสยามนะครับยังไงข้อมูลเชิงลึกยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ทุกท่านแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้เสพบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับผมว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์เราก็มีอีกสถานที่สถานที่หนึ่งที่สวยงามเช่นนี้นะครับอย่างทับทิมสยามครับนี่ครับจานวินกำลังย่างปลาเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับส่วนข้อมูลเชิงลึกในเรื่องของความรู้ทางด้านการท่องเที่ยวของสถานที่นี้ผมขออนุญาตไม่ได้ลงรายละเอียดลึกไว้นะครับเพราะว่าผมเองก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งที่สองยังไม่ค่อยรู้เรื่องราวของข้อมูลเชิงลึกเท่าไหร่นะครับ
ให้ฉันได้ไป ทั้งตำบลก็ตายฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะสร้างเครื่องบินวาดฝนลงมา สัญญาฝนเทียม หน้าฝนแล้วก็เลย เราอยู่กับริมห้วยเสนงครับ ทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินวานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักจนใจปี เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ฝันไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากกองแสนแสน เธอได้จากไปไกล ใครจะรู้ไปแล้วก็แนบรัก
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับธารน้ำไหลทับทิมสยามครับสำหรับท่านใดที่หาสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับอยากไปปิกนิกกับครอบครัวก็นี่เลยครับธารน้ำไหลทับทิมสยามอยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับบ้านเรานี่เองครับจังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะครับตำบลทับทิมสยามหมู่บ้านทับทิมสยามนะครับเดี๋ยวนี้มี Google ก็สามารถ search หาหรือว่าสอบถามในรายละเอียดนะครับจากทางเพจผมก็ได้นะครับใครที่สนใจอยากมาเที่ยวนะครับนี่เลยครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเราอีกที่หนึ่งนะครับที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วไปแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดกันด้วยนะครับอย่าทิ้งขยะทิ้งขวดลงในแม่น้ำลำคลองนะครับเพราะว่าจะได้อนุรักษ์ป่าไม้และก็คงสถานที่ความสวยงามแบบนี้ไว้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับทับทิมสยามครับวันนี้อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมนำมาแนะนำนะครับมีความสุขมากๆครับแล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณอาจารย์ตามตูมตามเติมเต็มและครอบครัวครับที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีครับวันนี้ลาไปแล้วครับอย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับสวัสดีครับ